ผสมผสานเทคนิคการเทรดยอดนิยมที่มือใหม่เอาไปใช้แล้วสามารถทำกำไรได้จริงๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับก็มีกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ มิสเตอร์จีครับ และนี่คือช่องของ Easy Trade ครับ ช่องที่จะพาเพื่อนเนี่ยทำกำไรในตลาด Binary Option ได้แบบง่ายๆ easy easy หมดเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับผมฝากเพื่อนครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับในทุกๆช่องทางของ Easy Trade เอาไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok ของ Easy Trade นะครับโดยเฉพาะ Facebook ของ Easy Trade ครับผมได้มีการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวครับรวมไปถึงภาพออเดอร์ต่างๆที่ผมใช้เทรดในรายวันนะผมเข้าเทรดวันไหนครับผมก็จะมีการอัปเดตให้เพื่อนดูครับแล้วเพื่อนเนี่ยก็สามารถแวะเวียนกันเข้าไปดูได้ครับว่าออเดอร์ของผมเป็นยังไงเผื่อในวันไหนวันหนึ่งเพื่อนๆเข้าไปเทรดในตลาดจริงและเจอออเดอร์คล้ายๆกันกับผมเนี่ยคุณก็อาจจะสามารถทำกำไรกับมันได้ก็ได้นะก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ในวันนี้ครับผมเนี่ยจะมาอัปเดต indicator ที่เราเนี่ยทำกำไรกันไปเมื่อช่วงของปีที่แล้วนะครับเป็นเจ้าตัว Bollinger Band นะครับแต่ผมจะมีการปรับตั้งค่าให้มันมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นกับสอง indicator ที่จะเอามาช่วยกันนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Stochastic นะครับอีกหนึ่งตัวก็คือเจ้าตัวเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับและเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะปรับตั้งค่ายังไงนะครับเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับ indicator ตัวนี้เนี่ยเป็น indicator ที่ใช้ได้ดีในจุดกลับตัวนะครับและที่สำคัญมันสามารถบอกเราได้ด้วยนะครับว่าในเทรนเทรนนั้นของกราฟมันเป็นเทรนไหลหรือเปล่านะครับโดยที่เดี๋ยวเราไปที่มุมซ้ายล่างนะครับกดตัวชี้วัดนะครับไปที่เครื่องมือยอดนิยมนะครับเลื่อนลงมาที่คำว่า Bollinger Band ตัวนี้นะครับช่วงเวลาเนี่ยผมจะใช้เป็น ยี่สิบห้า ครับซึ่งจะเป็นค่าเดียวกันกับเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับส่วนการเบี่ยงเบนครับผมจะใช้เป็นเลขสามนะครับซึ่งจะเป็นค่าเดียวกันกับ Stochastic เก้าสามสาม นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตรงนี้จะเป็นยังไงโดยที่เส้นด้านบนเนี่ยผมใช้เป็นสีขาวครับด้านล่างใช้เป็นสีขาวเส้นกลางเนี่ยเราปรับสีหนีไปเลยนะครับกดเลือกใช้ได้เลยนะครับเราก็จะได้เจ้าตัว Bollinger Band ครับโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟแบบนี้นะครับไปที่เครื่องมือตัวชี้วัดนะครับไปที่เส้นค่าเฉลี่ยครับไปที่ moving average นะครับเส้นประเภทเนี่ยเราใช้เป็น อี เอ็ม เอ นะครับช่วงเวลาครับเป็น ยี่สิบห้า ตามที่ผมบอกเพื่อนเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับผมใช้เป็นสีเขียวและความหนาก็เพิ่มให้มันเล็กน้อยหลังจากนั้นกดเลือกใช้ได้เลยครับเราก็จะได้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ครับโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟแบบนี้ครับและ indicator ตัวสุดท้ายนะครับไปที่ตัวชี้วัดอีกครั้งครับไปที่หมวดหมู่ยอดนิยมและเลื่อนลงมาล่างสุดครับกดไปที่คำว่า Stochastic oscillator ตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนค่า K ครับให้เป็นเลขเก้าครับแล้วก็ตรงด้านล่างนี้ก็เป็น สามสิบสามนะครับก็คือเป็น เค เเก้าสามสาม นั่นเองนะครับส่วนสีตรงนี้เนี่ยผมก็ใช้เป็นสีเหลืองกับสีขาวนะมันก็จะได้เห็นมาก มันก็จะได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้กดเลือกใช้ได้เลยนะครับเราก็จะได้เจ้าตัว Stochastic Bollinger Band นะครับแล้วก็เจ้าตัวเส้นตรงกลางเป็น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับโดยวิธีการเทรดของผมเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับเราจะรอให้มีแท่งเทียนนะครับได้มีการวิ่งทะลุ Bollinger Band นะครับวิ่งทะลุออกไปเลยนะแล้วก็มีแท่งเทียนอีกแท่งหนึ่งกลับลงมาปิดในแนว Bollinger Band นะครับแบบนี้นะหลังจากนั้นเราก็จะมาดูว่า Stochastic เนี่ยมีการตัดกันหรือเปล่านะครับซึ่งถ้ามันมีการตัดการแท่งต่อไปเราจะ follow sell ลงมาหนึ่งแท่งแบบนี้นั่นเองเช่นเดียวกันกับในการเปิด order buy นะครับเราก็จะรอให้มีแท่งเทียนนะได้มีการวิ่งทะลุลงมาแบบนี้นะครับพร้อมกับมีแท่งเทียนวิ่งเข้าไปปิดในเส้น Bollinger Band แบบนี้นะครับหลังจากนั้นครับเราจะรอ Stochastic มีการตัดกันแล้วก็เปิด order follow buy กันขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็จะสามารถทำกำไรกันได้นั่นเองนะครับโดยมันจะมีความแม่นยำเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับหากแท่งเทียนในการกลับตัวเนี่ยแท่งที่มัน reverse กลับขึ้นไปเนี่ยเป็นแท่งตะเกียบคู่นะครับหรือเป็นแท่งกลืนกินไปเลยนะครับกราฟก็จะมีโอกาสทำกำไรได้ดีนั่นเองนะครับโดยตรงนี้เนี่ยเราสามารถเล่นแบบทบเงินได้สามไม้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์จริงกันดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าวันนี้ผมจะปิดงานไปได้ที่กี่บาทมาเดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์แรกตรงนี้นะครับผมก็จะใส่ที่ สองพัน บาทนะฮะก็ sell ไปก่อนเลยนะครับตรงนี้เนี่ยอุ้ย ย้ำได้นะโอเคตรงนี้ก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับผมว่ามันมีแท่งเทียนนะครับผมได้มีการทะลุเส้น Bollinger Band มาเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมกับแท่งถัดมาที่มีการลงมาปิดใต้เส้น Bollinger Band ไปที่เรียบร้อยครับแบบนี้เราก็เปิด Order Sell ครับเพื่อคาดหวังให้ราคาเนี่ยมันไหลกลับลงมาด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าตรงนี้เนี่ยจะชนะหรือเปล่า ใส่หนักด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ เปิดยูใหม่รอมาครับ เมื่อกี้ หกพัน นะครับ โอ้ย ออเดอร์นี้ต้อง all in ครับ ผมคิดว่าน่าจะสวยๆเลยนะ โอเค แพ้หน่อยไม่เป็นไรครับ แต่ผมคิดว่าออเดอร์นี้น่าจะเอาอยู่ครับ จริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยที่กล้า all in มานะครับ เนื่องจากว่าตรงโซนนี้ครับมีโซนเส้น grid ด้วยนะครับ ซึ่งโซนเส้น grid ตรงนี้เนี่ยก็บ่งบอกได้ชัดเจนครับว่าเป็นโซนที่รวมแรงซื้อแรงขายนะครับในการกลับตัวตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับตัวในโซนนี้ด้วย โอ้โห และเรียบร้อยครับ ออเดอร์นี้บวกมาก่อนที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบสี่ บาทครับ ก็ถือว่าเป็นออเดอร์แรกที่เปิดมาแบบสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอีกสักหนึ่งออเดอร์ครับ เพื่อนๆจะได้มั่นใจครับว่าเทคนิคนี้เนี่ยมันสามารถทำกำไรได้ เดี๋ยวเราไปหาออเดอร์กันครับ โอเคครับ ตรงนี้ผม sell ก่อนเลยครับเอาละครับ ตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าแท่งเทียนนะครับผมได้มีการทะลุเส้น Bollinger Band ตามที่ผมบอกนะครับ พร้อมกับมีแท่งสีแดงแท่งนี้ครับลงมาปิดใต้เส้น Bollinger Band ครับ ซึ่งจริงๆในโซนนี้เนี่ยผมจะเปิดออเดอร์ไปก่อนเลยตั้งแต่แท่งนี้ก็ได้นะ แต่เผอิญว่าผมเนี่ยเพิ่งเลื่อนกราฟมาเจอนะครับ และถือว่าโชคดีมากๆเลย ที่ผมเห็นว่ามันเริ่มเริ่มเขียวในแท่งนี้นะครับ ก็ถือว่าออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ไม้สามพอดีนั่นเอง ถ้าออเดอร์นี้ชนะก็ชนะไปเลยครับ ถ้าแพ้เนี่ยเราก็ไม่ต้องตามเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าเทคนิคนี้เนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่าครับสำหรับกราฟในเซตนี้นะ โอเค ก็เรียบร้อยครับ บวกมาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ ก็ถือว่าเทคนิคนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ดีครับ โดยเฉพาะเจ้าตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าผมเปิดมาเนี่ย เปิดมาทำไมแบบไม่ได้ใช้นะครับ จริงๆแล้วเจ้าตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ ยังเป็นตัว Confirm Trend ในระยะสั้นนะครับ เรายังคงสามารถพอดูได้ว่ากราฟเนี่ยอยู่ในช่วงโซนเทรนขาขึ้นหรือขาลงนะ แปลว่าตรงนี้ครับเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นตัวหนึ่งเลยนะครับที่มีความแม่นยำนะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างดีเลยนั่นเอง ผมทำกำไรรวมไปทั้งหมดอยู่ที่ แปดพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็จัดว่าเพียงพอแล้วนะครับในการเทรด หนึ่ง วันนะฮะ ก็มาฝากกันครับสำหรับเทคนิคการเทรดในรอบนี้นะฮะ แล้วก็ใครที่ยังไม่อยู่ในกลุ่ม Easy Trade ครับ ฝากสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ เข้ามาอยู่ในกลุ่มของเรานะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับ อี พี นี้ผมลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย